ครับ ป่าหินงาม ป่าหินงาม จังหวัดชัยภูมินะครับ กำลัง
โค้งครับ โค้ง
ทางใต้นั้นเรามีทะเล ตะวันออกก็มีทะเล ทางเหนือก็มีภูเขามากมาย ทางอีสานเรามีส้มตำที่อร่อยกันได้ทุกวันศุกร์ ภาคกลางเป็นเมืองต้มยำกุ้งชามใหญ่ เสียงหัวเราะและรอยยิ้มที่มาพร้อมกับความจริงใจ นั้นรอเธอและคอยฉันแบบไม่อาจหา
เดี๋ยว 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 นับก่อน หนึ่ง สอง สาม
ไปเที่ยวไทยด้วยกัน
หนึ่ง สอง สาม
ไปด้วยกัน
หนึ่ง สอง
เที่ยวไทยด้วยกัน ภูเขาทองทะเลทุ่งหญ้า ชวนมาให้เราออกไปทักมัน ไปกอดเมืองไทยนะไปด้วยกัน ไทยกอดไทยด้วยกัน พวกเรามีกันและกันอยู่แค่นี้ แบ่งปันความรู้สึกดีๆ ให้กับเมืองไทยด้วยกัน เพื่อนผมครับแทน
มีภูเขาสลับซับซ้อนแนวตั้งแนวนอนและป่า
และทางใต้
เต็มไปด้วยทะเลที่สวยหาดทรายเรียงรายฟังเสียง